จันตื่นยัง แกว่าจันตื่นยัง
ตื่นแล้วเฮ้ย ตื่นแล้ว
จักกะจูน
เพราะขนาดนั้นยังแบบเริ่มชินแล้วอ่ะทุกวันนี้น้ำตื่น ก่อนปลุกนะ ตื่นแล้วตอนต่อ
เดี๋ยวทีเนี้ยเขาโคตร รู้สึกว่าเขาต้องการนอนมากกว่านี้
เขาตื่นก่อนปลุกตั้งแต่วีคที่แล้วอ่ะ ตื่นแบบ ลืมตาแล้วมอง มองหน้า ตอนตื่นมา จำได้ว่าเมื่อคืนนั้นเราว่าเราร้อนเลย เราเอาผ้าห่มก่อนแหม่เอาไว้ข้างๆ แล้วตอนตื่นมาคือหนาวมาก ไม่กล้าขยับเลยก็ตื่น
จ้า
มีอีกมั้ง
ฮะ
มีอีกมั้ง
แล้วแต่
เอ้า เอ้า
ออกไปทางกระจกหนูส่องกระจกอยู่เนี่ย
หน้าเลยใช่ไหม
เลวอะ โทษทีพี่เราเล่น
ไม่หนูว่าพี่เองทำยังไง เพราะว่าหนูว่าพี่ทุกคนติดกัน
คือตอนนี้มันไอทั้งบ้านอะ
เออ
คำที่แม่บอกว่า คนที่ออกไปก็อยู่หลังกระจก บ้านเป่งแล้วคิดได้ไงวะ คือตอนนี้จันเหมาะอยู่ตรงนี้
จักรจัน
จูนเกลียดจัน
ให้มันอยู่ตรงนี้จริงๆนะเนอะ มันไม่เหมือน จริงๆแล้วมันเป็นคนเก็บความลับไว้เยอะ
ใช่ มันรู้ทุกอย่างอ่ะ มันรู้ทุกอย่างเลยจริง
น้ำมีอะไรน้ำรู้อะไรน้ำบอกไปหมดเลย นี่คือ
เอาน้ำไม่บอกเราใช่ไหม
อ่ะ
น้ำไม่บอกเราใช่ไหม
เหลืออะไรที่ยังไม่บอกอีกอะ ว่าแบบ มัวตายหลอกหาอะไรบอกหมดเลย คือเมื่อวานตอนที่เขาเล่น ไฟอะ แล้วเราก็เดินมาห้องน้ำคนเดียวหลังจากนั้นใช่ปะ เราแบบฉันไม่เล่นแกล้งปิดไฟกูตอนเนี้ย
ตายแน่
ร้องไห้อะ
ตายแน่
แล้วก็คนแบบไฟดับแล้วมืดไปหมดแล้วนะร้องไห้เลยเว้ยก็แบบ ถ้าร้องไห้จริงๆจะโดนด่าว่าแบบอีด่าว่า
ไอ้จันเป็นน้องที่น่ารักนะแบบถ้ามีน้องแบบนั้น
เอาน้องเอาน้ำไปแล้วนะ
เราอยากมีน้องไงเราเป็นคนอยากมีน้องอยู่แล้ว
ไม่เคย มี ไม่มีอะไรเลย
มีนะเว้ยแบบเป็นลูกพี่ลูกน้องแต่แบบ ไม่น่ารักแบบไอ้จันอะเข้าใจปะ นิสัยไม่แบบไม่นิสัยแบบจัน
แบบเอาว่า
ไม่อะ
คือมันจะเข้ากับผู้ใหญ่ได้ไงวะพี่ เอาพอ ใส่อย่างนี้เลยเนี่ย
เออนิ
เวลา รำคาญมันก็รำคาญเหมือนกันเนี่ยเละเลย
ไม่แต่เวลาบอกว่ารำคาญก็ไม่ได้ว่ารำคาญนะเว้ยแค่แบบ ขำมันอะเข้าใจปะ น่ารักอะไอ้แบบตลกชอบ
เหมือนเละเลย แล้ววันนั้นแม่งก็ตอนมา ร้องไห้
ไป
เอาอะ คือตอนแรกจะออกมันก็แสบเลยแต่มันยังไม่ถึงขั้นร้องไห้เพราะว่าเราอะ คือไม่คนแม่งหัวคุยจนด้านแล้วอะเออ พอ กำลังจะ พยายามก็เสียใจแหละแต่มันไม่ได้ร้องไห้ แล้วเดินหันไปเจอเลยร้องเขาจะบินแล้วนะ ไปกันสองคนเลยเนาะ แล้วก็เลยแบบอะไรวะร้องไห้ ตอนแรกก็งงแบบ อะไรก็แบบ
ก็เขาแบบมันพูดไม่ได้ไง คือแบบไม่ได้ยินไงก็ต้องทำท่าไหมเขาก็ทำถูกแล้วอะ
ถ้ามันก็ไม่อยู่อะ
ปกติแกก็ไม่เจอมันปะ
เจอโทรมาคุยบ่อย ไม่โทรมาร้องไห้หลังๆมาโทรร้องไห้นะช่วงที่ทำงานอ่ะที่นอนดึกดึกอ่ะแล้ววันไหนได้ตื่นสายอ่ะ วันไหนไม่มีงานอ่ะไม่โทรจัง ไม่โทรวันไหนแบบไม่มีงานแล้วตื่นสายได้วันนั้นอ่ะมันจะร้องไห้และโทรมาเว้ย แล้ว3 วันติดกันอ่ะ ตอนจนวันสุดท้ายแบบกำลังจะแบบ คือเวลามาแล้วแบบเจ๊ทะเลาะกับแม่อะไรอย่างเงี้ย2 วันแรกยังแบบ ชิวๆนะวันที่สามคือกำลังจะด่า เหนื่อย เอออย่างเงี้ย เจนี่นะเขาไปอยู่กับเจนี่หอได้ไหม
ไม่ได้
ก็เลยบอกว่ามันใช่เรื่องมันหนีมา โตก็บอกว่าโตโตแล้วเราจะหนีปัญหาที่ดีแล้วหรอ ไม่แน่ตอนเราตอนนั้นอะน้ำยังไม่มีใครที่แบบสามารถหนีไปหาได้เลย ถ้านั้นเป็นมันอะน้องคงแบบนั่งรถมาแล้วเจ๊ หนูอยู่หมอชิด
ถ้าเป็นน้ำใช่ไหม
เออ เจ๊ น้องอยู่หน้ามอ
นั่งอยู่หน้าหอดีกว่า
เออ อยู่หน้าหอเจ๊อยู่ไหน
ตึง น้องนับไปกี่ปีอะ
เรียนไปอีกม.4
4 ปีอะนะ
เออแล้วมันก็ไม่ได้กลับมาหรอก
ฮะ
ไม่ก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่ใช่บ้านคนรวยแล้วมันอาจจะกลับมา
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าไปก็คือแกก็ไม่ได้ไปส่งเลยฮะ
ใช่มันก็คงจะไปแล้วเนี่ย
แรง
แต่ว่าก็คือเขาต้องทำงานมีตังค์ก็เก็บเงินไปเยี่ยมมัน พาแม่ไปเที่ยวแล้ว
จีน
พาแม่ไปเที่ยวแล้ว
ทำไมต้องเรียนจีนอ่ะดูยากภาษาจีนไม่ไหวอ่ะ
เนาะ
เป็นภาษาที่ยากเกินไปอ่ะเราเคยเห็นเพื่อนเราเรียนแล้วเราแบบ ท้อแท้
จอแต่จะเหลือเกิน
อืมน้ำเขียนได้ปะพูดได้ปะ
ไม่ได้ทำออก
แต่คือน้องแกนี่คือเขียนได้พูดได้เลยค่ะ
แต่ว่ากินไม่เหมือนกันอ่ะ คือ ฟังออกคือฟังเวลาที่บ้านคุยกันอะรู้เรื่องแล้วที่บ้านเป็นจีนแต้จิ๋วไง แต่ว่าเวลาเขาเรียนกันเขาเรียนจีนกลาง มันจะเป็นแบบ ก็เหมือนภาคอีสานอะแต่ว่ามันต่างกันเลยนะ นี่กลางเนี่ยอีเออร์เฉิงซื่อเนี่ยนะ เคยได้ยินไหมเนี่ยเออถ้าก็แต้จิ๋วมันเจ๊งของซาสีไง มันก็คนละเรื่องกันเลยอะ แต่คนไทยส่วนมากก็จะแต้จิ๋วนั่นแหละ
ถ้าเป็นเรานะเราแบบสมมติน้องน้องไปเราคงแบบโอ้อยากไปส่งมันอะ
ก็ใช่ไงอยากจะไป20มั้งเธอพูดไว้20ก็คือเสาร์ปะ
อืม
เสาร์ ก็คือมันก็ไม่ได้มาวันเสาร์
ก็คอนเซ็ปต์แกก็ไปส่งล้อเลยค่ะล้อเล่นยังอีกยังอีกยังอีก
มันไปแต่เช้าไหม มันไปกี่โมงวะเอาจะไปดึกๆ
ท่านผู้ชมคะผู้หญิงต้องเหลือสองคนนะคะพูดเลย
ผู้ชมคะอย่าลืมไปส่งน้องสาวหนูแทนหนูด้วยปรากฏว่าไม่มาดูกูเลยจ้าไปส่งน้อง
เออ
แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาคือไปยืนอยู่กลางป้ายน้ำเองมีความสุขก็ถือป้าย เอ๊ะ คืออะไร เป็นไร
ถ้าเดินออกไปโดยที่แบบไม่บอกนะ จะแบบโกรธไปสอง
ไม่ให้เอาถุงเท้า
ไม่ ถ้าสมมติแบบเดินออกไปแบบเดินไปเลยอ่ะ
เอ็มเอานี่ไหม
เอาเจ็บ ใส่ไงวะ
เราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
เอาดีๆ
ก็ดีๆอ่ะ
โอ้ อ๋อรู้ละ เกิดมาฉลาดแบบเรานี่ก็ดีแล้วยังไงต่อ
อันนั้นคือสิ่งที่โง่ที่สุดที่จะ ไม่น่าถามเราเลย แต่ว่าเธอใส่ผิด
อ๋อ แล้วไงต่อ อ๋อ แล้วอะไรนะ
คือมันเหมือนมันติดได้สองข้างเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณ จะดีขึ้นไหมอ่ะ
ดี แต่อย่าใส่นานเราชา
แล้วรู้เลยจะบอก
เราวันนั้นเราชาเป็นวันเลยอะ
ก็ใส่ทั้งคืนเลยอ่ะบ้าเหรอ
เราชาหัวเรา พี่ น้ำชาอีกแล้ว โอ้โห
เออ
ทำไมใส่ไว้ทั้งคืน พี่ชาจริงจังอะมา ทำหน้าเศร้า
เด็กโง่เลย เฮ้ย
ๆใส่ตอนกินข้าวเลย เสร็จเราก็จะบอกว่า ไม่ให้ใส่เสื้อคลุม เฮ้ยไม่ฉีดน้ำหอมอะ ที่ตัวเองฉีดแล้วอะ
ฮะ
ตัวเองก็ฉีดแล้วอะ คุณเก็บความลับได้ไหม หากผมยังมีอะไรจะบอก
มาแล้ว เจ็บจริงว่ะ